สิริกุลทัพจันทร์หรือว่าคุณนุ้ยนะคะเขาจะมา
สวัสดีท่านผู้ชมครับนี่ช่วงท้ายนะครับก่อนที่น้องจะลงจากเวทีครับพ่อพ่อแม่ FC
เล่านะคะถึงเส้นทางการท่องเที่ยวแล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์ภายในชุมชนที่บ้านตะคำเองด้วยนะคะถ้าหากว่าใครที่บอกว่าเอ๊ะพี่ยังไม่เคยได้ไปเที่ยวเลยหรือว่าเดินทางผ่านไปผ่านมาที่บริเวณบ้านตะคำเองอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ไปสัมผัสวิถีชุมชนนะคะเดี๋ยวเรารอรับฟังกันได้เลยว่าที่บ้านตะคำเองเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะมีเอกลักษณ์ยังไงมีเสน่ห์ยังไง
โอ้ลุมด้านหน้าเวทีเพียบเลยครับนี่นะครับ <coughs> น้องยัง ยืนอยู่กับ FC แป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้คน เพิ่งแตกลังนะครับ เก็บบรรยากาศให้ดูช่วงท้ายครับน้องลงเวทีแล้วครับ เดี๋ยวแอดมินนาให้น้องมาไปส่ง ไป ขึ้นรถนะครับ นะครับ บรรยากาศตอนนี้
และรวมๆของบ้านนะคะโดยที่ทางดีนะคะ ที่บอกเลยว่าวันนี้เราอยู่กันที่โซนของ ไม่ได้แล้ว
โดนแบนนี่แหละเราแมงกะพรุนก็ได้คืนแล้วได้คืนแล้ว พี่น้องบอกไม่หักแล้ว เอาพี่เลย ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ย
นี่น้องอยู่บนรถกำลังจะ bye bye แล้ว bye bye แล้วครับ FC นะครับขอบคุณ creator ทุกช่องนะครับไปแล้วครับ เตรียมตัวออกเดินทางหลังจากจบงานที่โรบินสันกาญจนบุรีนะครับ
น้องกลับแล้วนะคะ มารอส่ง
เก็บบรรยากาศให้ชม
ล้อหมุน เป็นคลิปล้อหมุนของน้อง จากโรบินสันการนะคะวันนี้ วันนี้น้องไม่ได้ถ่ายรูปกับ FC นะคะ แต่ก็มีพ่อพ่อแม่แม่มารอส่งล้อหมุนเหมือนกัน
ดันกันใช่ไหม
มี FC ฟันน้ำนมด้วยค่ะ
ตอนแรกผมต่อสายมิกท่านผู้ชมผมไม่รู้ใครเตะสายมิกผมคนเบียดอ่ะ ผมโดนเบียดตลอดเลยน่าจะมีคนเตะสายมิกผมเนี่ย เพราะว่ามันเร่งด่วนไงแล้วมันเบียดเยอะ ปรากฏว่า ตอนที่ต่อมิกคนดูเยอะกว่าแล้วแต่ ยาหาไม่ได้เลย ค่าเบอร์ไม่ได้เลยเอาไปกระบือ โอ้ยผมไปร่วงเลยผมหมุนติ้วติ้วเลย
น้อง
กลับแล้วนะคะ ท่านผู้ชมขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ
ดูนะรถน้องไปแล้วนะครับ โอเคขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วย กำลังไปแล้วครับ โอเคครับโอ้